สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้เรามาติดตั้ง ชุดปั๊มชนหอยโข่งนะครับผม นะครับเป็นปั๊ม3แรง 2,200 วัตต์นะครับ ใช้แทนเครื่องยนต์นะครับ ที่เอาไว้ สูบน้ำนะครับ ตัวนี้ไม่เสียน้ำมันครับผม เป็นปั๊มโซล่าเซลล์3แรง ท่อออก3นิ้วครับผม นะครับปริมาณน้ำที่ได้ สูงสุดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 45,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ปั๊มชนหอยโข่ง ชุดนี้ใช้แผง โคลี่นะครับ340 วัตต์ จำนวน10แผงครับผม นี่ครับอยู่ข้างบนนะครับ ไปดูไฟกันครับ เป็นแผงโพลี่ครับ340 วัตต์ 10 แผง ครับ มาดูไฟตอนนี้ กำลังไฟตอนนี้อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ ความเร็วรอบมอเตอร์ 3,300 รอบ แรงดันที่ 222 โวลต์กระแส 5 แอมป์นะครับ 5.7 แอมป์ ถือว่าก็ ยังไม่เต็มที่นะครับ ตัวนี้ได้สักประมาณแรงครึ่งครับ ไม่ถึง3แรง แดดไม่ค่อยมีครับผมวันนี้ นี่ครับ ใช้แทนเครื่องยนต์ เก่านะครับผมที่ สูบน้ำ จากบ่อใหญ่ครับ ครับ เอาไปรดสวนทุเรียนนะครับ สูงขึ้นเขาครับผม นี่ครับสูงครับ เป็นสวนทุเรียน จำนวน 1,200 ต้นนะครับ แล้วก็ต้นมีต้นกล้วย เป็นพี่เลี้ยงนะครับกล้วยหอมทองครับผม กำลังตัดนะครับ กำลังตัดเครือ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเช้านะครับ ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาลองสปริงเกอร์นะครับผม เดี๋ยวทีมงานจะ ทำการ ต่อท่อก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ